นิยายเสียง เรื่อง คนโปรดของจอมทัพ
ตอนที่เจ็ด เมา ผมรู้สึกว่าโลกมันหมุนได้ เหมือนตัวเองกำลังอยู่บนเครื่องเล่นในสวนสนุก ได้ยินแต่เสียงหัวเราะของตัวเอง ใครพูดอะไรมาผมก็ไม่รู้เรื่อง แต่ก็หัวเราะตอบ ใช่ครับ ผมเมา เมามากๆด้วย แต่โคตรสนุกเลย ก่อนหน้าจำได้ว่าผมนั่งอยู่บนตักของไอ้ธารแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไอ้ฟ้า มันล็อกผมไว้แน่นเลย แต่ก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้ไม่ต้องยืนเต้นให้เมื่อยขา นั่งโยกก็สนุกไปอีกแบบ แต่จู่ๆผมก็โดนไอ้ฟ้าผลักออกแล้วโวยวายว่าผมกระแทกไข่มัน ผมยิ่งขำเข้าไปใหญ่ ได้แต่ยืนหัวเราะหัวสั่นหัวคลอนมือค้ำโต๊ะเพราะทรงตัวไม่อยู่ อยู่ดีๆผมก็ถูกจับให้นั่งลงบนเก้าอี้ ผมเงยหน้าขึ้นมองคนที่ช่วยจับเก้าอี้เอาไว้ไม่ให้ผมหงายหลังลงไปให้อายเล่น ใครนะ หน้าคุ้นๆ เหมือนผมเคยเห็นเลย พี่กรณ์ พี่ภาสกรเป็นรุ่นพี่ผมสองปี เป็นอดีตเดือนมหาวิทยาลัยด้วย ตอนผมอยู่ม.หก ผมกดติดตามเพจของคณะนี้อยู่เพราะต้องศึกษาข้อมูลเพื่อเตรียมสอบเข้าเรียน แล้วผมก็เจอหน้าพี่กรณ์เด่นหราอยู่หน้าเพจ ในช่วงที่มีการประกวดดาวเดือน ผมเริ่มรู้ตัวเองว่าชอบผู้ชายก็ตอนนั้น ชอบหุ่นพี่กรณ์ พี่กรณ์ตัวใหญ่ ผิวสีแทน คล้ำกว่าไอ้ฟ้านิดหน่อย แต่ถ้าเทียบกับไอ้จอมทัพก็คือพี่กรณ์ดำไปเลย เพราะว่าไอ้ทัพเทวินหน้าหมามันมีเชื้อสายจีนนี่นา ขาวเหมือนกระดาษ ขาวแบบสะท้อนแสงสุดๆ พี่กรณ์หน้าคมแบบชายไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นผมก็แอบไปส่องไอจีพี่เขาด้วยนะ แต่ไม่กล้ากดติดตาม จะเขินอะไรก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ถ้าผมติดตามเพิ่มแค่คนเดียวพี่กรณ์ก็ไม่รู้หรอก จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัย ตอนนั้นน่ะพี่กรณ์อยู่ปีสามแล้ว ผมเจอหน้าพี่กรณ์ตัวเป็นๆครั้งแรกตอนที่ผมออกไปเต้นท่าฮิปโป โคตรอาย ทำไมพี่กรณ์ต้องมาดูน้องปีหนึ่งวันนั้นด้วยก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมก็ได้รู้จักพี่กรณ์มากขึ้น เพราะพี่เขาต้องมาดูแลรุ่นน้องในฐานะอดีตเดือนคณะ ผมไม่เคยบอกใครว่าแอบชอบพี่กรณ์มาตั้งแต่ม.หก เพื่อนๆมันรู้แค่ว่าผมแอบปลื้มพี่กรณ์ตอนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว ผมก็ไม่ได้จะปกปิดอะไร ชอบก็คือชอบ แต่ไม่เคยคิดถึงขั้นจะเอามาเป็นแฟน อีกอย่างอ่ะพี่กรณ์ก็คงไม่ได้เห็นผมในสายตา นานๆเข้าผมก็เลิกชอบพี่กรณ์ มองเขาเป็นเหมือนรุ่นพี่ทั่วไปคนนึงเท่านั้น แต่เพื่อนๆมันก็ยังแอบแซวผมอยู่ตลอดเวลาที่พี่กรณ์มาคุยด้วย ถามว่าผมเขินไหม ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะผมคงแก้มแดงเป็นดากลิง แต่ตอนเนี้ยก็เฉยๆนะ แต่วันนี้ทำไมพี่กรณ์มันหล่อจังวะ ผมว่าผมคงเมามากอะเลยเห็นพี่กรณ์หล่อขนาดนั้น พอได้แล้วมั้งครับน้องโปรด เมามากแล้ว พี่กรณ์ทำหน้าเครียดๆ เครียดอะไรกัน เรามากินเลี้ยงกันนะ ไม่เมา ระดับปราณปวีร์แค่นี้สบาย ก็คือแค่คำโม้ ความจริงคือห้องน้ำไปทางไหนก็จำไม่ได้ ผับเหมือนเปลี่ยนทิศ มึงอะสบาย แต่กูอะจะตาย สีฟ้านั่งหน้าเขียว ตบหัวผมจนแทบหัวทิ่มโต๊ะ แต่ผมก็ยังหัวเราะได้ คนเมาอะเนาะ อย่าอะไรมาก ไอ้โปรด มานี่ โอ๊ย โปรดเหมือนลอยได้เลยครับ ลอยมานั่งอยู่บนตักไอ้ธารอีกรอบ <laughs> หวงเพื่อนจังนะมึงอะ เออ ผมเห็นด้วยกับพี่กรณ์ ไอ้พวกเนี้ยมันขี้หวง หวงผมจริงๆนั่นแหละ เวลาใครมาขอเบอร์หรือขอไลน์ผมอะ มันก็รีบบอกว่ามันเป็นผัวผมกันทันที หวงมากพี่ พี่ไม่ต้องคิดอะไรกับมันเลยนะ ผมกราบละ ไอ้เชนยกมือไหว้ท่วมหัว รอบนี้ทำไมมึงไม่บอกให้ไอ้พี่กรณ์ไปล่ะว่าเป็นผัวกู แต่พี่กรณ์มันก็รู้นี่ว่าพวกเราเป็นแค่เพื่อนกัน โอ้ พวกมึงก็เป็นกันซะแบบนี้อ่ะ พอมีใครจะมาจีบกูหน่อยก็กีดกันชิบหาย ชาติเนี้ยกูจะมีผัวกับเขาไหม ผมโวยวาย อึดอัดมานานแล้วเนี่ย เมาเป็นหมาเลยนะไอ้เตี้ย หืม ใครวะ เสียงคุ้นๆ แต่คนที่เรียกผมแบบนี้ก็มีคนเดียวนี่หว่า ไอ้จอม ไอ้จอมมาได้ไง กูบอกมันมาเองอะ ไอ้ฟ้าตอบไอ้ธาร มาก็ดี ลากเมียมึงกลับไปเลย เมาแล้วแรดชิบหาย เฮ้ย นี่เพื่อนมึงนะราเชน ด่ากูแรดได้ไง แรดเหี้ยอะไรของมึง เขาเรียกบริหารเสน่ห์เก่ง ถ้าไม่ติดว่าพวกมึงติดกูเป็นตังเมนะ กูแจกไลน์ไปทั้งคณะแล้ว ต้องมีสักคนละวะที่กูจะถูกใจอ่ะ วันนี้มีคนเข้ามาขอไลน์ผมเยอะมากจริงๆ แต่พอจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาแจกไลน์ใคร ไอ้หมาสามตัวที่มาด้วยก็แย่งไปทุกที แถมยังไล่พวกที่มาขอเบอร์กูไปอีก เฮ้อ ไง จอมทัพ สบายดีนะ หวัดดีพี่ ลืมบอกไปว่าพี่กรณ์เรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกันกับไอ้จอมด้วย พี่กรณ์ก็คือรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าของพี่วายโยและไอ้จอมทัพนั่นเอง โรงเรียนนั้นมีแต่คนหน้าตาดีแฮะ ป้าป๋าน่าจะส่งผมไปเรียนที่นั่นบ้าง เสียดายว่ะ มีเมียยังมึงอะ ได้ข่าวว่าสาวๆติดตรึม ข่าวมั่วจังพี่กรณ์ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันสักคน ก็ลองเข้ามาดูสิ กูปีนโต๊ะเตะก้านคอแม่ง ผมทำหน้าเกรี้ยวกราด ไอ้จอมทัพในมหาวิทยาลัยคือคนของผมนะ ของผม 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 ขาสั้นแล้วยังจะอยากเตะสูงนะ <laughs> กูจะเตะมึงก่อนเลยไอ้เชน ผมทำท่าจะปีนขึ้นโต๊ะจริงๆ แต่ก็ร่วงแหมะลงบนตักไอ้ธารเหมือนเดิม อยู่นิ่งๆ ไอ้จอมของกู ใครก็ห้ามยุ่ง ผมตะโกนลั่นผับ ก่อนจะรวบรวมพลังเดินไปซบอกไอ้จอม แล้วกอดเอวยึดครอง ไม่สนด้วยว่าใครจะหันมามองยังไง ถือว่าผมประกาศไปในตัว ข้อตกลงก็คือข้อตกลง ตลอดเวลาที่เรียนที่นี่ห้ามใครในแก๊งมีแฟน มึงจะกลับได้ยัง มารับกูเหรอ แปลกที่ไอ้จอมไม่ได้ผลักผมออก แต่ก้มลงมาถามสีหน้าจริงจัง โหยไอ้จอม ท็อปฟอร์มสุดๆ มีมาร้งมารับ ยืนหนึ่งไปเลยครับเพื่อนจอม กูมาหารุ่นพี่ ไม่ได้มารับ เออ งั้นมึงก็ไปหารุ่นพี่เถอะ กูกลับกับไอ้พวกนี้ได้ ทีแรกคิดว่ามันจะมารับผมจริงๆ รู้สึกสำคัญขึ้นมาวูบนึง แล้วไอ้จอมก็เฉลยว่าที่จริงแล้วมันมาหารุ่นพี่เท่านั้น อยู่ดีๆผมก็น้อยใจมันขึ้นมา ผมอาจจะเมามากมั้ง เลยคิดเล็กคิดน้อย อยากร้องไห้ชิบหายเลย ว้าย คุณโปรดปรานเขางอนมึงแล้วครับ บางทีไอ้ธารก็ฉลาดผิดเวลา ถึงผมจะนอยแต่ผมก็ไม่ได้อยากให้ไอ้จอมมันอึดอัด ให้มันคิดแค่ว่าผมประชดมันเล่นๆก็พอแล้ว เป็นคนเมาทำไมคิดเยอะจังวะ ปวดหัวกับตัวเอง พี่ว่ากลับกันได้แล้วนะ ดึกแล้วด้วย พรุ่งนี้ไปรับน้องที่พัทยาต้องขึ้นรถแต่เช้ามืดนี่ จริงๆแล้วพวกเรามีไปรับน้องกิจกรรมที่ต่างจังหวัด ผมลืมไปสนิทเลย บ้าเอ๊ย กะจะตื่นสายๆซะหน่อยเหอะ หรือผมจะกลับไปเอารถที่บ้านแล้วขับตามไปทีหลังดีวะ พัทยาเองนี่นา จะได้นอนหรือเปล่าเหอะ จะตีสองแล้ว กลับไปนี่น่าจะอาบน้ำแล้วไปขึ้นรถที่คณะเลย จริงของไอ้ฟ้า กว่าพวกเราจะถึงหอก็คงตีสามพอดี ไหนจะอาบน้ำอีก ไม่ต้องนอนกันดีที่สุด แผนขับรถตามไปผมปัดตกไปเลย เพราะถ้านอนน้อยขนาดนั้นคงอันตราย เอาเป็นว่าไปนอนบนรถบัสง่ายกว่า กูก็ว่างั้นน่ะ งั้นเรากลับกันเลยไหม น้องโปรดกลับยังไงครับ พี่กรณ์หันมาถามผมที่มองคนนั้นทีคนนี้ทีอย่างงงๆ ก็กลับกับไอ้พวกนี้แหละครับ ตอนมาก็มากับมัน นี่ยังอยู่หอในกันเหรอ ใช่พี่ แต่แยกกันอยู่คนละห้องนะ ไม่ได้อยู่แบบมีเมทเหมือนปีหนึ่ง เออเออ ดี วันหลังเดี๋ยวพี่ซื้อขนมไปฝาก ฝากผมเหรอพี่กรณ์ ผมรีบเสนอหน้า ฝากหมดทุกคนนั่นแหละ มา โปรดนึกว่าพี่จะซื้อมาฝากโปรดคนเดียวซะอีก อ่อยใครก็เกรงใจผัวบ้างเถอะมึงอะ ไอ้เชนนี่ก็ชอบผลักหัวจัง เดี๋ยวก็อ้วกใส่หน้าแม่ง ผัวเหี้ยอะไร ใครผัวมัน จอมทัพโวยวาย กูยังไม่ได้พูดเลยนะว่าเป็นมึง เออ นั่นสิ มันจะเกรี้ยวกราดทำไมล่ะนั่น ว้าย หน้าแตก <laughs> โอ๊ย <laughs> ไอ้ฟ้าเลย คิดจะล้อเขาก็ช่วยมีลูกล่อลูกชนหลบฝ่ามือฝ่าตีนเขาไวๆหน่อย อยู่ใกล้ไอ้จอมแล้วยังกล้าไปล้อมันอีก เห็นดาวเลยไหมมึงอะ เจอฝ่ามืออรหันต์เข้าไป มึงกับกูยังอีกหลายข้อหานะฟ้านะ ผมว่าผมเลิกสนใจไอ้พวกนี้ดีกว่า เพราะตอนนี้เพลงโปรดผมขึ้นมาอีกแล้ว เต่างอย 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 เต่าเต่าเต่างอย หายไปไสพี่มิดจีรีละเด้อ ต้องขอบคุณพี่จินตหรานะที่ร้องเพลงสนุกสนุกแบบนี้ ผมโคตรชอบเลย อยู่เฉยไม่ได้ละ ขึ้นไปเต้นบนเวทีดีกว่า <laughs> มาเต้นกันเถอะ มาเต้นกันเถอะ ผมกวักมือเรียกพวกที่ยืนอยู่ข้างล่างพร้อมเด้งหน้าเด้งหลังท่าเต่างอย ถ้าเมาไม่มากตีลังกาไปแล้ว โคตรสนุกเลย จากสกลเมืองหนองหานลมปล่อยน้องระทมคืนคมน้ำตาย้อย เอ้อ เอ้อ พี่นักร้องคนสวยยื่นไมค์ให้ผมช่วยร้อง ผมร้องจบผมก็กระโดดเด้าไปหนึ่งที <laughs> ภาพในหัวตัดไปตัดมา ไอ้ธารไอ้ฟ้าลากผมลงจากเวที ไอ้จอมอุ้มขึ้นรถ ไอ้เชนเอาถุงพลาสติกห้อยหูให้ผมอ้วกใส่ และภาพสุดท้ายคือผมนั่งกอดชักโครก ไอ้โปรด อืม อืม อยากจะลืมตานะ แต่ไม่ไหวเลย มึนหัวไปหมด มึงตื่นเดี๋ยวนี้เลย แม่งจะไม่ทันรถแล้วไอ้ห่า ไอ้ควายจอม มึงเอาน้ำมาสาดกูทำไม ผมดีดตัวลุกขึ้นยืนอาการโงนเงนยังพอมีอยู่บ้าง แต่ก็ยืนอยู่ได้ และตอนนี้ก็ลืมตาได้ด้วย เพราะความเย็นจากน้ำที่ไอ้จอมสาดลงมาเต็มหน้า แล้วใครใช้ให้มึงมานอนในห้องน้ำกู หืม ผมมองไปรอบๆ ชิบหาย นี่ไม่ใช่ห้องน้ำผมนี่ กลับไปอาบน้ำเก็บของเลยนะ รถออกหกโมง นี่กูนอนในห้องน้ำทั้งคืนเดียว ผมขยี้หัวตัวเองแรงๆ ประมวลภาพเหตุการณ์ทั้งหมด นึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าขึ้นมาบนห้องได้ยังไง ภาพมันตัดไปตัดมามั่วสุดๆไปเลย ก็เออน่ะสิ ไอ้เหี้ยจอม แล้วทำไมปล่อยให้กูนอน พอได้สติขึ้นมาหน่อยก็หันไปโวยวายกับไอ้จอม เพื่อนประสาอะไรวะ ทิ้งให้กูนอนกอดชักโครก ถึงแม้จะแค่สองสามชั่วโมงก็เถอะ แต่กูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย อย่างน้อยมึงก็ควรไล่กูกลับห้อง หรือเอากูไปทิ้งไว้บนเตียงก็ได้อะ ไม่ใช่ปล่อยให้กูนอนในห้องน้ำแบบนี้ ก็กูไล่มึงกลับห้อง มึงก็ไม่กลับ มึงบอกจะนอนห้องกู แล้วทำไมไม่ให้กูไปนอนบนเตียงกับมึง ก็มึงอ้วกอะไอ้ห่า มึงแม่ง มึงมันใจร้าย ไอ้ทัพเทวินหน้าหมา ไอ้คนเหี้ย ด่ากูอีกคำเดียวกูจูบ จูบพ่อมึงสิไอ้ควาย ไอ้โปรด เรื่องอะไรผมจะอยู่ให้มันกระโดดถีบ ด่าควายเสร็จผมก็รีบวิ่งกลับห้องตัวเองทันที สะใจโว้ย เหตุการณ์เมื่อเช้าจำได้ลางๆว่าผมกลับห้อง แล้วกะจะนั่งทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก็เผลอหลับไป สุดท้ายไอ้จอมก็มาลากผมไปอาบน้ำ แล้วมันก็เก็บกระเป๋าให้ แล้วไอ้เชนก็มาช่วยผมเดินไปลากไปที่รถ เอาจักรยานไปไม่ได้เพราะของเยอะเลยเดินกันไปเพราะมันไม่มีเว เพราะมันไม่ได้ไกลเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ส่างเมามันไกลโว้ย ผมงอแงจนไอ้ฟ้ายอมให้ขี่หลังไป หลังจากขึ้นรถบัสได้ผมก็หลับสนิทมาตลอดทาง ทั้งง่วงทั้งอ่อนเพลียแถมยังมึนหัวอีก พอถึงรีสอร์ทผมก็รีบเดินไปทิ้งตัวลงบนโซฟาในรีสอร์ทแบบไม่สนใจว่าใครจะขนของหรือช่วยงานอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ขอช่วยตัวเองก่อน ไหวไหมมึงอะ เป็นไอ้เชนที่เดินมาตามมาถาม ถ้าเวลาปกติผมคงเกาะติดไอ้จอม ต้องนั่งเบาะคู่มันไม่ให้ใครใกล้มันแน่ แต่ตอนเนี้ยผมเอาตัวเองไม่รอด และมีแค่ไอ้เชนที่มันดูแลผมได้ ผมเลยต้องพึ่งพามันแทน ปวดหัวว่ะแม่ง นอนรอนี่แหละ กูไปช่วยพวกไอ้ฟ้ากับไอ้ธารขนของก่อน เออ ไปเถอะ ผมพูดทั้งที่หลับตา เอ้า ไอ้จอม มึงเช็คชื่อรุ่นน้องเสร็จแล้วเหรอ เสร็จละ ไปช่วยกูขนของหน่อย มีพวกกองพวกอุปกรณ์อะไรด้วย ไม่ไป กูร้อน กระเถิบไปหน่อยดิไอ้เตี้ย ผมรู้สึกถึงน้ำหนักที่ทิ้งหงึบลงที่ฟากหนึ่งของโซฟา ก่อนที่ขาผมจะโดนเหวี่ยงจนห้อยตกลงมา ไอ้จอมนะไอ้จอม กูจะตายอยู่แล้วยังมาแย่งที่ ไม่ดูแลก็อย่าเบียดเบียนได้ไหม ฮึ ร้อนหรืออยากอยู่ใกล้ใครกันแน่ ไอ้เชนแซวอยากเล่นด้วยอะ จอมทัพ คนโปรดปวดหัว ผมลุกขึ้นนั่งแล้วซบไหล่ไอ้จอม สมน้ำหน้า แปลกแฮะ มันไม่ผลักผมออก ทั้งๆที่รู้ว่าผมกับไอ้เชนกำลังแกล้งให้มันรำคาญ แต่มันดันลดไหล่ต่ำลงมาเหมือนให้ผมได้พิงพอดี จอม นอนตักได้ไหม ได้ทีอ้อนใหญ่เลยนะกูเนี่ย เฮ้อ มึงนี่น่ารำคาญจังวะ มันบ่นก่อนจะดันหัวผมลงให้นอนตักมัน แล้วก็กระชากขาผมให้ขึ้นมาวางบนโซฟาเหมือนเดิม เสียงโทรศัพท์ผมสั่นแบบแจ้งเตือนในกระเป๋ากางเกง ตอนนั้นยังไม่ได้อยากล้วงขึ้นมาดูเพราะทั้งง่วงทั้งปวดหัว ตักไอ้จอมก็นุ่มดีจนผมหลับได้สบายๆ ตื่นมาเช็คโทรศัพท์อีกทีก็ไม่ผิดคาดมากนัก เพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นแจ้งเตือนจากใคร ต้องมีใครสักคนอัพไอจีแล้วก็เป็นรูปผมนอนขดอยู่บนตักไอ้จอม น่ารักดีเหมือนกัน ราเชนโพสต์รูปภาพ หมดหน้าที่แล้วตัวประกอบอย่างฉัน เมื่อเขากลับมารักกัน ฉันก็ไม่จำเป็น การพิมพ์แคปชั่นเป็นเนื้อเพลงนี่โคตรเป็นโรคติดต่อแฮะ แล้วผมก็กดแชร์โพสต์ของไอ้ราเชนไปที่สตอรี่ของตัวเอง จบตอนที่เจ็ดแล้วทุกคน <laughs> ช่วยเราด้วยน้องแมวที่บ้านกวนมากเลยกัดแขนใหญ่เลยกว่าจะที่อ่านตะกุกตะกักไม่ใช่อะไรนะคะ ตีกับแมวอยู่ด้วย เอ่อ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ มันก็จะเป็น feel good feel good แบบนี้แหละ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอไปจัดการน้องแมวก่อน